วันนี้มาเฉลยข้อสอบของกพนะครับ ที่เพิ่งสอบไปล่าสุดนะครับ ตอนเดือนกันยายนนะครับ สิ้นเดือนนะครับ ปลายเดือนสำหรับข้อนี้นะครับ โจทย์ถามว่า A B และ C นะครับ ลงทุน 1 ล้าน 1 ล้าน5แสน 2 ล้านตามลำดับนะครับ และธุรกิจของเขาเนี่ยได้กำไร 40% นะครับ เขาต้องการหาว่าผลต่างหรือส่วนแบ่งเนี่ยคนที่ได้มากสุดกับคนที่ได้น้อยสุดเนี่ยต่างกันเท่าใดนะครับข้อนี้นะครับ มันก็จะคนไหนลงทุนมากก็จะได้มากนะครับ คนไหนลงทุนน้อยก็จะได้น้อยนะครับ ให้เราคิดแบบนี้ครับ เขาถามหาของคนมากนะครับ คนมากกับคนน้อยสุด เราเอาของคนมากมาก่อนนะครับ คนมากคือลงทุนไป 200,000 เอ้ย 2 ล้านขอไปนะครับ อันนี้คือของ C นะครับ เราจะมาดูว่า C เนี่ยได้กำไรเท่าไหร่นะครับลงทุนไป 2 ล้าน C กำไร 40% ก็คือ 40 ส่วน 100 นะครับ ลงทุนไป 2 ล้านก็คูณกับ 2 ล้านนะครับนะ0ตัด0ตัด0 2ตัวนะครับ4 2เป็น8นะครับ0มีตัว1 2 3 4 5 0 5ตัวนะครับตอนนี้นี่คือกำไรของ C เท่ากับ 800,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะย่อของ C ไว้ก่อนนะครับย่อของ C ก่อนนะครับ ต่อไปของ A นะครับ เพราะว่า A ลงทุนน้อยนะครับ เพราะมันก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับ ใครลงทุนมากก็ได้มาก ลงทุนน้อยก็ได้น้อยนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยได้กำไร 40% เหมือนกันหมดนะครับมาดูของ A A ลงทุนไป 1 ล้านบาทนะครับ 1 ล้านบาท แล้วก็ธรรมดาเลยครับ 40% ก็คือ 40 ส่วน 100 คูณกับจำนวนเงินที่ลงทุนก็คือ 1 ล้านบาทนะครับ0ตัด0นะครับ0 2ตัวก็ตัด0 2ตัวนะครับ4 1เป็น4นะครับ0มีทั้งหมดอีก5ตัวก็ใส่0ไป5ตัวA นะครับ ได้กำไรจากลงทุน 400,000 บาทนะครับ ผลต่างของคนที่ได้ส่วนแบ่งมากกับคนที่ได้ส่วนแบ่งน้อยต่างกันเท่าไหร่ก็คือ A กับ C เนี่ยนะครับ มันต่างกันเท่าไหร่ก็เอา 800 ขออภัย ขอพูดผิดเลย 800,000นะครับลบ 400,000นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 400,000นะครับ ข้อนี้ตอบ 400,000 บาทนะครับ หากชอบอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ